ใครจะไปยกมือขึ้น
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนบัคคิเซียชั่นเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนบัคด่านไบโอนะครับ เป็นด่านเก่าแก่มากโคตรเก่าเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนแป๊บ นะครับ เป็นด่านที่ไอสัตว์เก่าโคตรเก่าเก่าโคตรโคตรเลยนะ นะโคตรเก่านะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมจะสร้างห้องไว้แล้วเชิญอีกเครื่องเข้ามานะครับ ต้องทำสองคนนะทำคนเดียวไม่ได้ครับผม ครับ เดี๋ยวสร้างห้องก่อนไบโอ ด่านนี้ครับนี่ ไบโอดิสดิสดิสว่าดิสสัตว์ โอเคครับเข้าไปเดี๋ยวเราเชิญอีกเครื่องนึงที่ผมเปิดไว้เข้ามาก่อนนะ โอเคเข้ามาแล้ว ไปกัน เดี๋ยวนะแป๊บ โอเคก็ โอเคครับ โอเคขั้นแรกครับให้เราครับ พายเครื่องหนึ่งของเราครับเดี๋ยว เนี่ยนะอันนี้ก็เครื่องของผมนะ เดี๋ยวให้พาเครื่องนั้นมาตรงนี้ มาที่ตรงนี้ครับ นะครับให้เครื่องหนึ่งมานั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ครับเดี๋ยวให้เพื่อนขึ้นก็ได้มานั่งนี้มานั่งนี้โอเคเดี๋ยวผมจะพาอีกเครื่องมาแป๊บนึงนะ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ เป็นซอมบี้ทุกคลิปเลยนะครับผมมีเครื่องนึง นะ นี่ครับเดินมาแล้วเดินมาแล้ว นะครับน่ามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนั่งครับ ขยับเข้าไปเข้าไปเข้าไปอีกนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ครับโอเคแล้วเราครับถือมีดครับ กระโดดขึ้นไปก็ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวหันทางนี้ก่อน หันทางนี้ด้วย หันให้ตรงๆก่อนนะ จะ ตกแล้ว ต้องทำนานหน่อยครับเพราะมันบักนี้ โคตรยากอะ เอ้ยเกือบได้แล้วสัตว์ นะแล้วบอบักเสร็จแล้วจะอยู่ตรงนั้นนะผม แต่ซอมบี้ก็จะฟันเราถึงเหมือนกัน เดี๋ยวลองพาอีกเครื่องนึงมาแบบสักนิดก่อนสลับหน้าจอเพื่อ นี่เดี๋ยวแป๊บ นี่ตรงนี้ โอเค นี่นั่นไงให้อยู่ประมาณนั้นนะ นิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว นะครับก็ทำยาก โอ้จะตายจะตายจะตายโทษโทษโทษ ติดแล้วโอ้โห my friend แล้วเราก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วสามารถตียิงซอมบี้ได้แบบหัวแตกไปเลยครับผม นะครับผม น่าเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ย กระโดดไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมวะ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นมาทางประตูนึง นะครับ ก็มันยังไงพอเรากระโดดตรงนี้ไปเสร็จไปอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็จะยืนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพาเครื่องมาทำให้ดูอีกครั้งครับ ทำให้ดูอีกครั้งนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวกำลังพาเดินไปแป๊บหนึ่ง เจอ มาแล้วมาแล้วมา นั่งครับ โอเค โอเค โอเคครับแต่ต้องนั่งให้แบบยังไงให้เหมือนกับให้ขาข้างนี้ลอยออกมานิดนึงนะ อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวก็เราขึ้นไปเดี๋ยว แนะนำว่าไม่ถือมีดนะผม โอเค สัก โอเค โอเคครับเกิดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเครื่องนึงมานั่งก่อนนะครับ โอเค โอ้ ผมเป็นนะช่างมันเถอะเราเป็นซอมบี้เราก็ขึ้นไม่ได้ครับ ทำยากหน่อยครับ ไปครับ ทางเป็นซอมบี้เนี่ยทำยากครับ เราต้องเป็นคนก่อนนะผม ไปครับ เกียบเดินไปครับ นี่เรามายืนรอตรงนี้ โอเคแล้วอีกขึ้นนึงครับเดินไปที่เดิม นี่อีกเครื่องไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นั่งแม่งเลยครับนั่งครับนั่งครับโอเค นั่งได้แล้ว ขึ้น แล้วก็ประมาณนี้ครับ ติดแล้วผมโอ้ ก็ส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์และ กด subscribe กัน ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมส่วนคลิปนี้ก็ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ ครับขอบคุณครับเย็ดเด้อ อู้
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.